ทำไมใช่อย่างนี้วะ เมื่อไหร่เราจะออกลูกสักทีเนี่ยรอตั้งนานแล้วอะฮะ
สวยเชื่อ ว่าพี่นวล สามารถ เลี้ยงหงให้โตเป็นคนดีได้ รัก และเอ็นดูหง เหมือนลูกแท้ๆ ของพี่นวลอีกคนนะจ๊ะ สัญญา รับปาก รับปากสิ พี่รับปากจ้ะ พี่จะดูแลคุณหงอย่างดีที่สุดนะ สวยกอดลูกหน่อยได้ไหมจ๊ะ
คุณซอย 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 คุณซอยจ้าคุณซอย อะไรเนี่ย แล้วเป็นอย่างนี้เลยยังไงอะแล้วหมอตำแยหมอตำแยอยู่ที่ไหนอะหายไปไหนแล้วอะ
ไม่น่าอายุสั้นเลยลูก
เลิกไปแล้วอะ
คุณซอย
พอคุณหนูหงหย่านมเท่าแก่เนี้ยก็ไม่ให้นวลเลี้ยงคุณหนูหงอีกเลย
ไล่เงินแล้วอ่ะลูกก็ไปเลยนะไม่ต้องกลับมาเหยียบที่นี่อีกหน้าที่เลี้ยงดูอาหงอ่ะก็จะลวงอีเป็นหลังของอัว เอาหงมานี่ หน้าที่เลือให้นมอาหงอย่างเดียว
สงสารหงมันเนอะ เสียคนเพราะ
รู้งี้แล้วเนี่ยก็ดีๆกับหงมาหน่อยแล้วกัน เกิดมาอาภัพไม่มีทั้งพ่อไม่มีทั้งแม่
ดีมาก็ดีกลับร้ายมาก็ร้ายกลับถ้าไม่เคารพพี่เล้งอย่าคิดว่าฉันจะดีด้วยเลย
ทำไมป้าจูทำหน้าอย่างนั้นล่ะครับ
ป้าก็เป็นห่วงคุณหนูหงนะสิ ถ้าเกิดวันหนึ่งวันใด เท่าแก่เนี้ยมีเหลน หรือว่ามีคนที่เท่าแก่เนี้ยรักมากกว่าคุณหนูหงเนี่ย แล้วคุณหนูหงจะอยู่ยังไง จะทำใจได้ไหม
ถ้าหงยังคงเป็นคนแบบนี้ คนที่เดือดร้อน ก็คือหงนั่นแหละ
แรงไซ เฮ้ย
เอ้าหลา ขนอะไรมาเยอะแยะ
ทำไมพี่หลาไม่เรียกฉันสองคนนั้นไปช่วยอ่ะ
อ๋อคือเท่าแก่เขาให้เอาเสื้อผ้าของคุณทรงเนี่ยมาให้เราสองคนจ้ะเห็นว่าไม่ได้ใส่ตั้งหลายปีแล้วก็เลยเอามาให้เราสองคนดีกว่า
เดี๋ยวฉันรับไว้เองจ้ะ ป้าจูครับ ฉันอยากถามอะไรหน่อยนะครับ คือ พ่อได้ติดต่อมาบ้างไหมครับ
อ๋อ
เฮ้ย แรงทรายโอ้ ทำซะหน้าอยู่เลยเว้ยเอาไว้เบื่อเบื่อว่าจะมาขอนอนด้วยนะ <laughs> เออ
ไม่เห็นมันสองคนจะขนของย้ายออกไปสักที
หรือว่ามันอยู่ได้
เฮีย บ้าหรือเปล่าทั้งเก่าทั้งสกปรกขนาดนี้ใครจะไปอยู่ได้
เฮ้ย
ไอ้ไซ เดี๋ยวจงใจแกล้งผมเหรอ
เปล่าซะหน่อย ฉันก็แค่จะเทน้ำถูพื้นทิ้งแต่ไม่ทันเห็นหงกับตัวเฮียก็แค่นั้นน่ะ
โหยไซ
เดี๋ยว หงกับตัวเฮียมามีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ฉันถามไปแล้วแหละพี่แต่ยังไม่ตอบกันเลย หรือว่าตั้งใจมาดูฉันกับพี่เล้งว่าจะทนอยู่บ้านเก่าได้หรือเปล่าแต่ขอโทษนะฉันกับพี่เล้ง ไม่ไปไหนง่ายๆหรอก
เฮ้ย
เฮียรอด้วยดิ
นี่เดี๋ยวก็มีเรื่องอีกหรอกคราวที่แล้วไม่เข็ดอีกเหรอ
ช่วยไม่ได้อะยังมาแอบดูทำไมอะ
ใส่
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ